เอาใหม่ ให้น้องมาสวัสดีก่อน เราจะได้พูดคุยกันต่อ ฮึบ เรามาแล้วจ้า อุ๊ย สวัสดีครับพี่พี่ อืม แต่อีเฮ้ย มันไม่ นี่ไปละ เอ๊ะ ทำไมมัน ต้นอ่อน ต้นอ่อนฟูมากเลยลูก ใช่ไหม อะไรนะครับ แสกกลางเหรอครับ อือหือ มันเข้าบอ มันเข้ากับ เข้าบนอ๋อจอ ไม่เลยครับ ไม่น่าจะดีนะครับ โอ้ฮัลโหลฮัลโหลเซโอชื่อมันวอนอ จังมันวอนชี Another day ดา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 จุมาดาโย เอายิ้มชั้งอันนี้ใช่ไหมครับ โอเค